โปรตุกัส ดี เอส หรืออีกชื่อนึงคือพอกัส ดี เอส แต่ในบทความนี้ผมขอใช้คำว่าโปรตุกัสแล้วกันนะครับ เอสเป็นพยานรักระหว่างโกดีโรเจอร์และโปรตุกัสเดรูททำให้เอสมีสายเลือดของราชาโจรสลัดไหลเวียนอยู่ในตัว แต่เอสกลับไม่ได้ภูมิใจกับการเกิดมาเป็นลูกของราชาโจรสลัด สำหรับตัวเอสแล้วถือว่าเป็นเรื่องเศร้าที่ได้เกิดมาและมีชีวิตอยู่ เพราะโรเจอร์ผู้เป็นพ่อเสียชีวิตก่อนเอสเกิดได้15 เดือน และรูทผู้เป็นแม่ เสียชีวิตหลังเอสลืมตาดูโลกได้เพียงไม่กี่นาที ก่อนที่รูทจะสิ้นลมเธอได้ตั้งชื่อเด็กที่เกิดมาว่าเอสตามที่สามีของเธอต้องการ ถ้าเป็นผู้หญิงให้ชื่อว่าแอนแต่ถ้าเป็นผู้ชายให้ชื่อว่าเอส แล้วเธอก็สิ้นใจลงเพราะต้องอุ้มท้องเอสถึง20 เดือน เพื่อที่จะหลบการตรวจสอบของรัฐบาลโลกและทหารเรือ ที่ออกค้นหาผู้หญิงที่โรเจอร์รักและลูกของเขา เรียกได้ว่าเป็นพลังความรักที่แม่คนหนึ่งมีต่อลูก เป็นพลังความรักที่ยิ่งใหญ่ที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะมอบให้กับเด็กที่เธอไม่เคยเห็นแม้แต่ใบหน้าก็ตาม ทะเลที่เอสเกิดคือทะเลซาบูที่เกาะ บาทาลิล่าทหารเรือที่รู้เรื่องนี้น่าจะมีแค่กราฟเพียงคนเดียว ที่ได้รับการไหว้วานจากโรเจอร์ว่าช่วยดูแลลูกของเขาให้ด้วย พอกราฟกับโรเจอร์ต่อสู้กันแบบเอาชีวิตและไล่ล่ากันมาหลายครั้ง ด้วยการที่ต้องเจอกันบ่อยทำให้กราฟและโรเจอร์รู้นิสัยใจคอและเคารพในตัวซึ่งกันและกันยิ่งในเหตุการณ์ก็อดวันเลที่พวกเขาร่วมมือกันต่อสู้กับกลุ่มโจรสลัดล็อก คงยิ่งทำให้ทั้งคู่ซี้กันมากยิ่งขึ้นอารมณ์เหมือนคู่ของสโมเกอร์กับลูฟี่เอสได้ใช้นามสกุลของโปรโตกัส เป็นคำนำหน้าของแม่แทนที่จะใช้คำว่าโกจากฝั่งพ่อเพราะเอสคิดว่าพ่อของตัวเองนั้นงี่เง่าที่มาชิงจากไปเสียก่อนและทำให้แม่ต้องมาเสียชีวิตลงจากการอุ้มท้องเขาถึง20 เดือนเพื่อเป็นการหลบการตามล่าของรัฐบาลโลกกับทหารเรือทำให้ไม่มีคนรู้ถึงการมีตัวตนของทายาทของเจ้าโจรสลัด จนกระทั่งหนวดขาวและทหารเรือรู้ว่าเอสเป็นลูกของโรเจอร์ในเวลาใกล้เคียงกัน เอสถูกเลี้ยงดูโดยดาดันโจรภูเขาที่เปรียบเสมือนแม่บุญธรรมของลูฟี่และเอสมาตั้งแต่ตอนเอสเกิดกราฟเป็นคนที่มาฝากเอสไว้ให้โจรภูเขาคอยเลี้ยงดูและเมื่อว่างจากงานทหารเรือเขาจะคอยมาแวะดูหลานๆของเขาซึ่งณทะเลอีสต์บลูอาณาจักรโกอา ที่ตอนเหนือของภูเขาคอนโบ หลังหมู่บ้านฟูซาเป็นสถานที่ที่เอสเติบโตมาเขาได้รู้จักลูฟี่กับซาโบและได้แลกจอกเหล้าสาบานเป็นพี่น้องกันที่นี่ทั้ง3คนได้รู้จักกันและใช้ชีวิตด้วยกันเหมือนพี่น้องการตามกันมาเช่นการไปมีเรื่องกับกลุ่มโจรสลัดบลูแจมที่เกร เทอร์มินัสสถานีปลายทางแห่งความมืดมน การฝึกซ้อมและต่อสู้กับธรรมชาติอันน่าสะพรึงในป่าบนภูเขาคอนโบ พี่น้องทั้ง3คนไม่มีความลับใดๆต่อกันทั้งสิ้น และจะไม่ยอมให้มีเรื่องแบบนั้นด้วย พวกเขาจะเปิดอกเปิดใจคุยกันตลอด ด้วยความที่อายุทั้ง3คนในตอนนั้นใกล้เคียงกัน ซาโบ 10 ขวบ เอส 10 ขวบ และลูฟี่ 7 ขวบ ลูฟี่เป็นน้องเล็กสุดโดยมีพี่ชายทั้งสองคนคอยดูแล ลูฟี่กับเอสสัญญากันว่าจะออกทะเลตอนอายุ 17 สาเหตุก็เพราะซาโบบอกไว้ว่าเมื่อลูกของตระกูลชนชั้นสูงมีอายุ 18 ปีเมื่อไหร่ ก็จะถูกเรียกว่าชนชั้นสูงจริงๆก็ได้ ดังนั้นซาโบเลยคิดเอาไว้ว่าจะออกจากอาณาจักรอันแสนโสมมนี้ตอนอายุ 17 ปี เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเป็นชนชั้นสูงอันน่าขยะแขยงที่เขาเอือมระอา แต่ด้วยเหตุการณ์ที่ซาโบต้องประสบพบเจอตั้งแต่ 10 ขวบ ทำให้เขาทนไม่ไหวจึงได้ออกเรือก่อนวัยอันควร เพื่อจะหนีออกจากอาณาจักรแห่งนี้ แต่สุดท้ายซาโบก็ต้องมาโดนพวกมังกรฟ้ายิงเรือทิ้ง เพียงเพราะเรือของเด็กในวัย 10 ขวบ แล่นผ่านหน้าของชนชั้นสูงของโลก ทำให้พวกนั้นไม่พอใจเลยยิงเรือของซาโบทิ้งด้วยเหตุผลไร้สาระ แต่เคราะห์ดีที่ซาโบยังรอดชีวิตมาได้ และได้รับการช่วยเหลือจากมังกี้ดีดากอนพ่อของลูฟี่ และได้รับการเลี้ยงดูจนโตมาเป็นเบอร์ 2 ของคณะปฏิวัติ โดยส่วนตัวคิดว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ซาโบเกลียดชนชั้นสูงและเผ่ามังกรฟ้าเป็นอย่างมาก แถมได้รับการเลี้ยงดูจากดราก้อนผู้ที่อยากจะรื้อระบบของเผ่ามังกรฟ้าอีกด้วย กลับมาที่เรื่องของเอสนะครับ เอสออกเรือตอนอายุ 17 ปีจากชายฝั่งของภูเขาคอนโบ หลังจากออกเรือได้ไม่ถึงปีเรือของเอสก็อับปางลงที่ทะเลอีสต์บลู ทำให้เอสได้พบกับหน้ากากดูดผู้ที่เป็นสมาชิกคนแรกของกลุ่มโจรสลัดสเปซ ที่เอสและหน้ากากดูดร่วมกันก่อตั้งขึ้น เอสและดูดเคยแบ่งกันกินผลเมละเมละ หลังจากที่เอสก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดสเปซขึ้นมาและได้หาทางออกเรือจากเกาะที่เขาอับปาง เขาก็เริ่มสร้างชื่อเสียงและมีข่าวในหน้าหนังสือพิมพ์อยู่บ่อยครั้ง ทำให้กราฟนั้นโมโหมากที่เอสกลายเป็นโจรสลัด ไม่ใช่ทหารเรืออย่างที่ควรจะเป็น เอสเคยได้รับเชิญให้ไปเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดแต่เขาก็ได้ปฏิเสธคำเชิญนั้นไป เอสได้เดินทางไปหาจักรพรรดิผมแดงเชงคูดเพื่อที่จะขอบคุณที่เคยช่วยน้องชายร่วมสาบานอย่างลูฟี่ไว้ เมื่อตอนลูฟี่ยังเด็ก สมัยที่เอสยังเป็นกัปตันของกลุ่มโจรสลัดสเปซเอสเคยมาที่วาโนะคุนิเมื่อประมาณ 3-4 ปีก่อนและได้พบเจอกับโอทามะในตอนที่อายุเพียง 5 ขวบเท่านั้น ได้เรียนวิธีทำหมวกสานจากที่นี่จึงได้สานหมวกใบยักษ์ให้ออสจูเนียร์สวมใส่ ในช่วงเวลาที่อยู่วาโนะคุนิเอสเคยไปที่เกาะ โอนิงาชิมะเพื่อไปเด็ดหัวไคโดแต่ไคโดกับพวกผู้บริหารไม่ได้อยู่ที่นั่นในตอนที่เอสไป แต่เอสได้เจอกับยามาโตะลูกสาวของไคโดแทน และทั้งคู่หลังจากที่คุยกันได้ไม่นานก็สนิทสนมกัน ด้วยความที่ทั้งยามาโตะและเอสเกลียดพ่อของตัวเองเหมือนกัน เลยทำให้ทั้งคู่มีอะไรคล้ายๆกัน เอสกับกลุ่มโจรสลัดสเปซได้ช่วยเหลือผู้คนในวาโนะคุนิ ที่ถูกกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรลักพาตัวมาที่นี่ เพื่อจะใช้แรงงานทาสหรือนำไปฆ่า ซึ่งโคซุกิโอเด้งหัวหน้าหน่วยที่ 2 ที่เคยเป็นก่อนเอสก็เคยมาช่วยเหลือผู้คนในวาโนะคุนิโดยการเต้นระบำแก้ผ้า ถ้าเต้นได้หนึ่งครั้งจะช่วยได้100 คน และการเต้นนี้เป็นการขอขมาต่อตระกูลคุโรซุมิที่ถูกชาววาโนะคุนิไล่ฆ่าล้างตระกูลเมื่อสมัยก่อน เอสเคยสู้กับจินเบแบบไม่พักนานถึง 5 วัน เพราะไม่รู้ผลเสียทีว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ โดยเอสต้องการจะไปหาหนวดขาวเพื่อเด็ดหัว แต่จินเบได้มาขวางไว้และต่อสู้กันยืดเยื้อถึง 5 วัน จนหนวดขาวมาปรากฏตัวต่อหน้าเอส และหนวดขาวเพียงคนเดียวก็สามารถเล่นงานกลุ่มโจรสลัดสเปซทั้งกลุ่มได้อย่างง่ายดาย เอสเห็นว่าท่าไม่ดีจึงยอมที่จะรับมือกับหนวดขาวเพียงลำพังและให้พวกพ้องทั้งหมดหนีไป นี่เป็นนิสัยที่ไม่ต่างอะไรกับพ่อของเขาเลยโรเจอร์เอง เวลาเจอกองทัพศัตรูที่ไม่มีทางสู้ได้ เขาก็จะยืนหยัดเผชิญหน้ากับศัตรูอย่างนั้น ไม่เคยคิดหนี ที่โรเจอร์ไม่หนีก็เพราะว่าด้านหลังของพวกเขามีพวกพ้องที่เขาปกป้องอยู่ หรืออีกนัยหนึ่งก็คือการที่ไม่ยอมปล่อยให้ศัตรูที่เผชิญหน้าอยู่นั้นไปทำร้ายพวกพ้องของเขานั่นเอง ซึ่งตรงจุดนี้มันส่งผลต่อมายังสายเลือดของเอสโดยตรง และจากที่พ่ายแพ้หนวดขาวเอสก็ได้ขึ้นมาอยู่บนเรือโบบี้คิดของหนวดขาวแบบไม่เต็มใจ และได้พยายามจะเอาชีวิตของหนวดขาวอย่างน้อย 100 ครั้ง แต่ก็พลาดท่าทุกครั้งไป จนเอสค่อยๆเปลี่ยนใจและเข้ามาเป็นพวกของหนวดขาว และแสดงฝีมือจนได้ตำแหน่งหัวหน้าหน่วยที่ 2 ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ว่างมานาน หลังจากโอเด้งที่เคยเป็นหัวหน้าหน่วยที่ 2 คนแรก แล้วก็มีเรื่องฉาวเกิดขึ้นบนเรือของหนวดขาวจนได้ มาเชลดีพีทหนึ่งในลูกน้องของหน่วยที่ 2 ที่เอสดูแลอยู่ได้ไปฆ่า ซัดหัวหน้าหน่วยที่ 4 แห่งกลุ่มโจรสลัดหนวดขาว เพื่อที่จะแย่งชิงผลยามิยามิความมืด มาเป็นของตนที่อยู่บนเรือหนวดขาวมานานหลายสิบปี ชายคนนี้เป็นคนที่หาโอกาสเก่งมาก ไม่ว่าจะเป็นการมา last shot ที่มารีฟอร์ดเพื่อขโมยผล กุระกุระ จากร่างไร้วิญญาณของหนวดขาว รอจังหวะอยู่บนเรือของหนวดขาวหลายสิบปี เพื่อที่สักวันหนึ่งผลยามิยามิจะโผล่มา แล้วมันก็โผล่มาจริงๆ เอสจึงยอมไม่ได้ที่หนวดดำ ทำเรื่องทิ้งไว้ จึงออกเดินทางออกจากเรือหนวดขาวเพียงลำพังด้วยสไตรเกอร์เรือแพขนาดเล็ก ที่มีเพียงเครื่องยนต์ทำงานโดยใช้พลังไฟของเอส เอสได้ออกเดินทางเพื่อตามหาหนวดดำจนในที่สุด ทั้งคู่ก็ได้เจอกันที่เกาะ บานาโลในแกนไลน์และได้เกิดการต่อสู้กันระหว่างความมืดของทีสและไฟที่เปรียบดั่งดวงอาทิตย์ของเอส บทสรุปของการต่อสู้ครั้งนั้น เพื่อนๆทุกคนก็น่าจะทราบกันดีแล้ว เอสได้พ่ายแพ้และถูกจับส่งให้รัฐบาลโลกทำให้หนวดดำได้ขึ้นเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดในเวลาต่อมา ส่วนเรื่องของเอสในมารีฟอร์ดนั้น ผมว่าเพื่อนๆทุกคนหยิบหนังสือการ์ตูนขึ้นมา เพื่อนๆก็อ่านและเปิดดูอนิเมะก็น่าจะรู้ว่ามันเป็นยังไง ชีวิตของเอสนั้นจบลงที่มารีฟอร์ดโดยพลเรือเอกอาคาอินุในตอนนั้น ที่เป็นคนดับลมหายใจของเอสลงเมื่อ 2 ปีก่อน และนั่นคือจุดจบของการผจญภัยของเอสหมัดอัคคี ลูกชายผู้สืบสายเลือดของราชาโจรสลัด เรามักจะพบใบหน้าที่เปื้อนรอยยิ้มของเอสในทุกครั้งเวลาที่จ้องมองที่หน้าของเขา แต่เบื้องหลังใบหน้าที่เปื้อนรอยยิ้มเหล่านั้น ภายในจิตใจของเอสกลับคิดว่าตัวเองไม่สมควรเกิดมา เพียงเพราะเขาสืบสายเลือดราชาโจรสลัด เอสได้ลองไปถามคำถามว่าถ้าเจ้าแห่งโจรสลัดมีลูก เด็กคนนั้นจะเป็นอย่างไรคำตอบที่ได้มานั้น ไปในทางเชิงลบทั้งสิ้น เอสจึงอัดคนเหล่านั้นไปนอนหยอดน้ำข้าวต้ม และทำให้เอสกลับมาคิดว่านี่เราสมควรเกิดมาจริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งจริงๆ แล้วเอสไม่ควรจะเก็บคำเหล่านั้นมาใส่ใจ เพราะคนที่รักและห่วงใยเอสอย่างลูฟี่ ซาโบ ดาดัน รวมไปถึงปู่กราฟก็ยังมีอยู่ แต่ในลมหายใจเฮือกสุดท้ายของเอส เขาก็คิดได้แล้วว่าควรดีใจที่ตัวเองได้เกิดมา เพราะมีผู้คนมากมายที่รักเขาและพยายามจะช่วย เขาที่มารีฟอร์ด เอสที่ไม่มีชีวิตอยู่ดูลูฟี่ที่จะก้าวไปถึงความฝันที่จะเป็นเจ้าแห่งโจรสลัด แต่ลูฟี่เองก็หวังว่าเอสจะเฝ้ามองเขาเติบโตขึ้นอยู่ที่ไหนสักแห่ง พี่ชายผู้เสียสละโปโตกัส ดีเอส ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ